เขาก็กิน
สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับ
มันหั้นไล่ตอดคน
มื้อนี้ก็มาหาย่า ย่าบ้านบ่อนน้ำ เห็นบ่นี่
บ่มันบ่เห็นหยังดอก
น้อยๆนี่ไหม
อ่า
เห็นบ่
บ่เห็นหยัง
คือจมหาดีแท้ ฮะ เห็นบ่ มันคืออิหยังเอา เอาถือ เป็นได
หูก็หนวกพอหูเด้อเดี๋ยว
หนวก
เออ หูก็หนวก ตาก็บอด
เห็นบ่นี่ตาบอด ผู้ใดนี่
<laughs> เห็นก็เห็นไปฟัง
ผู้ใดบักใดนี่
ๆจักละ
บักใดเอาเออจำบ่ได้สิกลับละบาดนี้เอา ผู้ใดเอาหลานผู้ใดเอา ชื่อหยัง
คือบักเบล
เออบักเบียว
เออเมื่อวานขวางทางหมดมื้อ ว่าสิมากินขนมบ้านอีโต
โอ้ยไปเฮ็ดงาน
บอลมาแม่เบล
ฮะ
มื้อนั้นบอลมากับแม่
บอลมาบ่
บักซักมาหับไปอยู่ไปไปพันบักแขกเพิ่นก็จะพาไปกิน
โอ้ยบอลมา
อีกแล้วสั่นบอลมาถามหาเบลอยู่
บอลมาคือถามหาบักเบลบักเบลมาถามหาบอลบัดนี้คือบ่ถามหามันบัดนี้
มันบ่มาใกล้จักเที่ยถามหามันเฮ็ดหยัง
<laughs> เบิ่งฟังไว้เด้อบอลเด้อสิอัปคลิปไปให้เบิ่ง
บ่เห็นมันจักเที่ย
เด้อเอาคือว่ามันมาหาอยู่มื้อนั้น
ฮะ
คือว่ามันมาหาอยู่มื้อนั้น
โอ้ยมาตั้งโดนกับแม่มึง
เด้อ
เดือนสองเดือนแล้วล่ะ
โอ้ แล้วบักเบลบ่มาจักเดือนแล้ว
มันก็สองเดือน
โอ้ยหาบ่ได้หรอเดือนหนึงก็มาอยู่ <laughs> มาก็ล่ะค่ายากงาน ยากงานอยู่
บ่ต้องคิดฮอดอีหลีเดะมันเป็นหยังบุนี่
เด้อ คิดฮอดเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ฮะ
อ่ะ
คิดฮอดแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ฮ้องใส่หม้อนึ่งบ่
ก็คิดฮอดอยู่ซื่อๆนี่แหล้ว
คือบ่ไปหาซั้น
ลางเที่ยอั่น โอ้ยกูซักว่าโทรศัพท์เป็นได้เนาะกูสิไปซื้อโทรศัพท์โดบเอาดอก โทรเอาดอกซั้นดอก
หูบ่ได้ยินอยู่โทรศัพท์ตาบ่เห็นหุ่งสิกดจั่งใดเอา
กดมั่วแล้ว
โอ้ กดมั่วก็บ่ถูกเด้อ ไปอยู่นำตั่วเนาะ
พออ้อยอยู่บ่ได้ดอกมันทรมาน
เป็นหยัง
อัน ทรมานอีหลีล่ะอยู่จั่งซี้ก็ได้
ก็ไปอยู่โรงสีจักบึดตั่วเนาะ
คัน อันใดพอสวมพอปากบ่เป็นหยังจักแนวไปได้อยู่
อืมไปบ่ซั้น
อันนี้ตาก็พอตาหูก็พอหูแข้งขาก็พอขา
โอ้ยมามื้อใด
แม่นผู้ใดสิไปอั่นบรวัตอยู่หั้น
อืม
ไผก็ยาก
มามื้อใดก็จ่มแต่ปวด
ให้หมู่อยู่จั่งซี้ถิ้มไว้นี่เขาอยากไปเขาก็ไป ลางมื้อเขานานมากูก็ไห้อยู่ผู้เดียวกู
ให้เฮ็ดหยัง
เขานานมา
โอ้ ให้เฮ็ดหยัง จักปีแล้วก็อายุ อืมปีนี้เท่าไรแล้ว
เก้าสิบสอง
โอ้ยสองตั้งแต่สองปีเมื่อกี้นี่สองสามปีเมื่อกี้ก็เก้าสิบสอง
เอาบนนั้น อันมันเวลาบ่ยางเนาะ
โอ้ มีแต่เก้าสิบสองเก้าสิบสองเว้ยมาปีใดก็เก้าสิบสองเว้ย
มันสิขึ้นไปเรื่อยอยู่ดอก
จริงแล้วก็สิเก้าสิบกว่าแล้วล่ะ
สิบแปดผู้เดียวม่วน
เว้าไปหลายมันก็สิเฒ่าไปเรื่อยเดะ
จำมือเกิดบ่ได้
มันก็สิฮอดร้อยแล้วล่ะ
เตี้ยอืม
เพราะว่าสมัยตะกี้บ่มีใบเกิด
ก็สิ ก็สิแปะพู้นแหล้วแปะร้อยพู้นล่ะนี่
เออ
อืม
เอาตามบ้านก็แปดสิบกว่านั่นแหล้ว
เป็นไดย่ามาลองแข็งแรงบ่
ยามบันดงก็โอ้ยได้ไปนอนเฝ้าอยู่เรื่อยอยู่
จักเฮ็ดจั่งใดน้อสูสิตายก็บ่ตาย
นั่น
สิยังก็บ่ยังทรมาน
เอ้าบ่ยังจั่งใดนั่งอยู่นี่อยู่โอ้ยโอ้สร้างว่าแท้
อีหลีเดะ ทรมานทรมานจักกรรม จักกรรมบ่แบกรรมอิหยังกะด้อกะเดี้ย
จำอิหยัง ฮะ
กรรมเวรอิหยังบุ
เว้าว่าห่าคิดฮอดหลานสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ จ่มมาติว่าสิตายสิตาย เออ
จ่มก็จ่มซื่อซื่อแหล้วจ่มก็บ่เห็นแล้ว
เออ
คันมาก็เห็นจั่งซี้แหล้ว
เดี๋ยว เห็นอยู่ไสคือบ่เหลียวเบิ่งฮอดหน้าหลาน
บ่เห็นคนเดะ
ฮ้วย คือรู้ว่าเป็นบักเบลซั้น
อยู่ใกล้เดะ
เห็นบ่นี่
มันอยู่ใกล้เห็นอยู่เห็น
เห็นบ่ เตี้ยโอ้ย
ลางเที่ยเที่ยวไปหาผักตะโกงมากูค้ำตากูแหน่ซั้นก็บอกเขา
ไม่กินเขียวแล้วคำไว้
ผักตะโกงค้ำไว้
เออ มันเป็นหยังมันโปกตา
ดอกมันงานมันงาน
เราจ่อยลง กินนี่แหมข้าวแหม
พอมันก็โดนแล้วบ่มาจักเที่ย
ไปหาบ่
บ่
ไปหยัง
มันจะไปล้มตายนำทาง
เอ้ารถ รถก็รถเก๋ง ไป
โอ้ ให้มันเซาก่อน
มายามใดมีแต่ให้มันเซาก่อน
ให้มันเซาให้มันเซาเวรก่อน
อืม มื้อใดบุสิเซาวินมามื้อใดก็มีแต่จ่มว่าวิน
มันเวียนออกมานี่ ออกมาตาย มันบ่เวียนบ่เอิ้นเดะ
อืม อืม
คันลุกขึ้นเซ ย่างสองเที่ยสามเที่ยค่อยย่างได้
ไปไปนำแล้วปะไปนอนนำจะคืนแล้วปะ
ภูเขามันมา
เก่ามันเฮ็ดหยัง ปานนั้นว่าสิบ่ตัดผมสิไว้ผมยาว ตัดคือเก่า มันร้อน เดี๋ยว
ตัดเอามันยาวมันเป็นตาซังก็ถึกก่อน
คือมือแท้ ฮะ
ฮะ
คือมือแท้
ฮะ
คือมือแท้
บ่เป็นจั่งซี้ตายยังวะ
เตี้ย
เออมัน หมดมื้อหมดวันก็เพราะปานนี้
นั่น <laughs> เว้าแล้วก็หยุดเด้บัดนี้
เอาเว้นแต่นอนแท้
อืม
แต่นอนเท่านั้นล่ะคันนอนบ่ได้ตาย
ท่านได้เอา
นอนก็นอนบ่หลับ
ท่านเอาร้านไว้บ่ล่ะ
นอน
เออบ่ทันได้เอาหลานไผอยู่ เงินมาขอแหน่
มันต้องก็จะขอเขาเลย
<laughs>
ยอมว่าแล้วใช่
โอ้
สูตรยากินป้อมป้อม
คิดผิดแล้วซั้น
บอกพ่อเอาเงินมากูไปซื้อยาได้เด้อ
โอเค เราบอกให้เขาไปเอาข้าวแล้วเดี๋ยวสิได้เอาข้าวออกมาให้เดี๋ยวสิเอาเงินนำเลามาให้นำ
เอาเงินมาจากปันแน่ไปซื้อยายาหมดแล้ว
สุดท้ายก็คือ
บางคนซื้อมาให้สามเที่ยแต่ละแปดร้อยหมดแล้วสามเดือน
เอาเงิน อืม ยายัง
ยาบ้านหมอบ่ช่วย
โอ้
ยาแก้วินแล้วคันบ่กินยาเพิ่นแฮ่งสิหายตัว
อืม เดี๋ยวไปเอาข้าวก่อนเด้อซั้นพ่อสีข้าวไว้ท่าอยู่ แม่โทรมาบอกให้เขาไปเอาข้าวอยู่
อืม
กลับก่อนเด้อครับซั้น
ฮะ
กลับก่อนเดี๋ยวไปเอาข้าวมาให้ เดี๋ยวสิไปขอเงินเลามาให้
อ่า อ่า
โอเคป่ะรึสิไปนำ
สิมามื้อนี้
อืม
มันก็ค่ำแล้วตัว
โอ้ยมันก็ค่ำแล้วล่ะนี่
มืดแล้วตัวนี้
<laughs> ตัว ก็บ่ได้ว่าแจ้ง
เมื่อวานโอ้เมื่อก่อนบักสังมาส่วนอยู่
มื้อหน้าจักมาวันอาทิตย์
บ่แม่เลาโทรบอกให้เอาข้าวไปเอามา
ดิ
วันเสาร์วันอาทิตย์พุ่นเขามา
เสาร์วันอาทิตย์หยังมื้อนี้ฮอดแต่วันจันทร์ เดี๋ยวสิเอาข้าวมาให้เอามื้อนี้ล่ะ
อ่า
กลับดอก แม่สวัสดีครับ
อ่า
ไป บ๊ายบาย